สวัสดีเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA และ CI นะหรือว่าจะเป็นน้องป่ากระเบนนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 9,500 บาทนะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ขออนุญาตประมาณการ 47 บาทค่ะ Under Armour ค่ะคุณเบนจ๋า Under Armour ค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้น้ำเจอเป็น Adidas ไปนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นงานรวมกีฬานะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะแขนสั้นแขนยาวนะคะเสื้อกล้ามสายเดี่ยวนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดแต่เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้ากีฬานะคะ
เนื้อผ้ากีฬาแต่ว่าส่วนมากที่เจอเยอะๆจะเป็นเนื้อผ้า Dri-FIT นะคะน้ำค่ะเป็นออกแนวสไตล์ตีกอล์ฟไหมคะเป็นโปโลนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าอันนี้คือสามารถทำราคาได้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคอปกด้วยเป็นแนวเป็นเนื้อผ้ากีฬาด้วยนะอาจจะมีเป็นกล้ามแบบนี้ค่ะเป็นของ NB นะคุณพี่จ๋าเป็น New Balance กีฬาอะไรรวมอยู่ในนี้หมดค่ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราจะร้องเป็นเพลงกีฬาให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ อ่ะ
หนึ่งเพลง
ค่ะ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า
กีฬาเป็นยาวิเศษ
ฮ่าคุณพี่ขากีฬาอะไรมีมาหมดน้ำค่ะปั่นจักรยาน
อ่ะมี
ไม่น่าเชื่อค่ะว่าปั่นจักรยานในต้นทุน47 บาท ปั่นจักรยานนี่
ค่ะ
ใส่เอสด้วย
เลิศนะ
ลดนะกีฬาอะไรรวมมาหมดค่ะคุณพี่คะตั้งแต่ ตีกอล์ฟตีแบดมินตันวอลเลย์ฟุตบอลมีมาหมดแต่เน้นท่อนบนคุณพี่จ๋าเน้นท่อนบนนะคะคุณพี่ท่านไหนที่จะเป็นแนวแบบว่าขายหน้าวิไลพละก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะได้
แนวฟิตเนสก็ดีหรือจะซื้อไปใส่ก็ได้ตลาดทรงตลาดนัดได้หมดนะได้ทุกกลุ่มนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวกีฬาค่ะคุณพี่จ๋าข้อดีของเขาคือคุณพี่เอาไปลดต้นทุนซักรีดไม่ต้องซักไม่ต้องรีดค่ะคุณพี่ค่ะแล้วก็ใส่ได้ทุกกลุ่มด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้ ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าไม่เคยออกกำลังกายเลยแต่ทำไมมีเสื้อกีฬาเยอะจังนะน้ำค่ะต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้คือขายดีนะคุณพี่ค่ะแล้วก็ไม่มีวันเทรนแบบว่าเทรนกีฬาอันไหนจะขายดีแบบไหนยังไงนะคุณพี่ค่ะขายได้ตลอดทุกปีหรือว่าจะเป็นทุกเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทุกวันหรือว่าจะเป็นทุกชั่วโมงนะคะคุณพี่ค่ะขายได้เลยนะคะ
ทุกวินาทีด้วยเดี๋ยวไม่ครบนะคะ
ทุกนาทีก่อน
อ่าใช่ทุกนาทีก่อน
แล้วก็เป็นวินาทีเอาง่ายๆลงได้ทุกตลาดยิ่งเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะน้ำค่ะทุกวันนี้โลกเปิดแล้วนะอยู่บ้านก็สั่งของได้หรือจะเป็นอยู่บ้านเราก็ขายได้ค่ะคุณพี่ขาไม่ต้องออกตลาดนัดค่ะขายออนไลน์ค่ะน้ำค่ะขายออนไลน์ไลฟ์สดขายก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะหรือว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
TikTok ได้หมดนะคุณพี่ค่ะช่องทางค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานกีฬานะคะคะมารวมๆมาเลยเนาะพี่แอ๋วเนาะตัวนี้เป็นงานเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เสื้อปั่นก็มีถามหากีฬาอะไรก็อยู่ในนี้เลย ต้นทุน 47 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปค้ากับกางเกงกีฬาก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะขายแนวกีฬาอยู่แล้วเอาไปเก็บไปตุนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้เป็นของ Adidas จ้า
ป๊าด
แบรนด์ที่เจอส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ของแนวกีฬานะคุณพี่ค่ะเป็นแบรนด์กีฬาทั่วไปนะคะ
กีฬา
Nike Adidas Under Armour Fila นะคะทั่วไปนะคะคุณพี่ค่ะแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ CF เข้ามาค่ะแค่คุณลูกค้ากดคำว่า
ได้เลยค่ะ
F เท่านั้นแหละคุณพี่คะเราจะตบมือให้ลูกค้าดังแบบว่าให้โลกรู้ไปเลยนะคุณพี่คะตัวนี้เป็นของโอโนวีจ้า
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าไนกี้ค่ะ เรื่องไซส์ของเขามีค้ามาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไซส์ S ไซส์ M มีอยู่ในนี้นะคะ อาจจะมีไซส์ L ปนมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ไนกี้กอล์ฟค่ะ
เรื่องโทนสีคอมเมนต์ค่ะ
มีค่ะมาเลยค่ะ สีส้มสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีมีทุกสีเลยค่ะลูกค้าค่ะ มีทุกสีมีทุกกีฬาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ NB ค่ะ
ป๊าด
NB คุณพี่ค่ะเรื่องไซส์ก็ค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคุณพี่ค่ะไซส์ก็ค่ะคุณภาพก็เกรด
ค่ะ
A
ค่ะ
สุดคุ้มค่ะคุณพี่ค่ะซื้อสต็อกไว้เยอะๆนะหรือว่าจะซื้อเซต10กระสอบก็ได้อันนั้นจะได้ส่วนลดทุกลูกนะคุณพี่ค่ะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนั่นเองนะคุณพี่ค่ะโปรดีๆเมื่อวานนี้โปรดีมาก
ได้ค่ะ ASICS ค่ะ ใช่ค่ะพี่แอลค่ะ
โอ้เกือบมูลค่าเกือบล้านนะหรือว่าประมาณล้านล้านเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คืนกำไรให้ลูกค้านะคุณพี่ค่ะโปร 12 12 ไม่แน่ใจว่าลูกค้าที่ได้ไปคือคุ้มนะ
คุ้มจริง
เรื่องการจัดส่งโปร 12 12 เดี๋ยววันนี้เราทางบริษัทบัครีบเร่งกระจายสินค้าให้
ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่ค่ะก็อาจจะมีเป็นบางส่วนที่ตกค้างเป็นพรุ่งนี้ด้วยนะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวจะพยายามรีบเร่งกระจายให้นะคะขอบพระคุณด้วยลูกค้าที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CF ผ่านเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
รัวมากค่ะคุณพี่ค่ะรัวมากจู่ๆกันเลยนะอันดับแรกคุณพี่ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยรายการนี้เป็นรายการค่ะมิ้นค่ะ
ค่ะ เสื้อกีฬารวมค่ะลูกค้าค่ะ เป็นเสื้อกีฬารวมงาน CI นะคะ เป็น USA และ CI ของเรานะคะ เป็นน้องปลากระเบนนะคะ ลูกค้าจ๋า 45 กิโล 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนต่อชิ้น47บาทค่ะคุณพี่ค่ะ47บาทนะคะอยากได้ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้ซอฟลงกว่านี้สบายสบายกว่านี้คุณพี่ค่ะเน้นย้ำนะคะคุณพี่จะซื้อ10กระสอบนะคะเพื่อจะได้ส่วนลดทุกกระสอบนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบ 20,000 ได้ส่วนลด 1,000 บาท ซื้อ 10 กระสอบอย่างที่พี่แอลแจ้งได้ส่วนลดทุกลูกไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าขายประจำอยู่แล้ว ขายงานหมวดนี้อยู่แล้ว อยากได้ที่ลดเยอะกว่านี้ลูกค้าจ๋าอยากขายคนเดียวนะคะ แนะนำเป็นเซตราคาเหมานะคะ ลูกค้าจ๋าของเรามีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสต็อกของไว้ก่อน
โคลัมเบีย
นะคะอุ่นใจแน่นอนนะคะลูกค้าจะต้นทุนต่อชิ้นถ้าซื้อเยอะก็จะลดลงไปอีกนะคุณพี่คะหรือว่าจะซื้อเป็น
ค่ะ เยอะค่ะ
step 20,000ลด 1,000 ก็ได้เพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเพราะโปรแต่ละเดือนเรามีแบบว่าเรื่อยๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคอยากได้ของแจกของแถมคุณพี่คะ
ได้ค่ะ
อยากได้ของแจกของแถมกดไลค์กดแชร์เป็นแฟนตัวยงนะคะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ
อยากได้ 50% เดี๋ยวเรามีมาเรื่อยๆฝากติดตามนะคุณพี่คะกดไลค์กดแชร์นะคะมันเข้ามาดูเรื่อยๆยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะตัวนั้นจะเป็นของโปรโมชั่น
ค่ะ
50% นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เหมาะมากเลยนะพี่แอลใครที่แบบว่าชอบดูไลฟ์สดของเรานี่โปรโมชั่นไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าโปรโมชั่นของเรานี่มาบ่อยมากนะคะมาจุใจมากเลยนะคะ
ใช่ ค่ะมาจุใจมากเลยนะ
ใช่ค่ะมีแบบหลากหลายโปรไง
มาจุใจ ใช่ใช่ค่ะ
พี่แอลถ้าแบบว่าแฟนตัวยงอยู่แล้วนะมีทั้งกิจกรรมแฟนตัวยงกิจกรรมสินค้าราคาพิเศษกิจกรรมแบบว่า คืนกำไรแบบ 50% อะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าจะเหมาะกับสำหรับคนที่ชอบเข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจุๆนะคะคุณพี่คะสนใจกระสอบนี้ก็ CF ได้เลยแบรนด์เยอะอยู่นะ
ไนกี้ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์กีฬานะคะคุณพี่ค่ะ Nike Adidas นะคะโคลัมเบียนะคะ
ค่ะ โคลัมเบีย เอซิกค่ะ
ใช่ค่ะแบรนด์กีฬาทั่วๆไปที่เรารู้จักเป็นแบรนด์ดีเป็นแบรนด์ดังด้วยนะคุณพี่คะเป็นแบรนด์ที่เขานิยมกันด้วยอาจจะไม่ใช่แบรนด์บ้างที่เรารู้จักนะคุณพี่คะจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังก็ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
อันเดอ ร์ ค่ะ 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 อาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของกีฬานั้นๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะแต่ว่า NB เราเยอะมาก
ค่ะ
NB คือจุคือรัวกันมาเลยค่ะคุณพี่จ๋า
ป๊าด
NB คือรัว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 กันเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้นะคะได้ตามรีวิวทั้งหมดนี้เลยนะคะทั้งที่เราหยิบและไม่หยิบนะคะลูกค้าจ๋าหรือเป็นสายลุ้นเองอยากได้ไปลุ้นเองนะคะเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะพูม่าค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ประมาณการนะคะคุณพี่คะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ
ป๊าด
ตอนนี้ทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะลูกค้าจ๋ามีทุกกีฬารวมอยู่ในนี้นะคะเป็นงาน USA ลอสซีไอนะหรือว่าจะเป็นน้องฟางกระเบนเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะขออนุญาตประมาณการ 47 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ